รักค่ะ วันนี้เราก็จะมาผัดวุ้นเส้นกันนะคะ วุ้นเส้นนี่ก็1ห่อนะคะ 40 มล.แช่น้ำเส้นแห้งนะคะ กระเทียม1หัว ไข่2ใบนะคะเพื่อนๆ กะหล่ำค่ะ กะหล่ำใส่ลายแน่แล้วก็ มีต้นตั้งโอกับต้นหอมนะคะ ส่วนเส้นเนี่ยค่ะมันยาวนะคะ มันยาวแล้วก็ตัดออกนะคะ มันยาวไปก็ตัดออกให้มันสั้นลงนะคะ ไม่งั้นจะยาวเกินไปทานลำบากนะคะ เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำนิดหนึ่งนะคะ แต่งสีสันนะคะ แล้วก็มีน้ำมันหอย แล้วมีซีอิ๊วขาว มีน้ำตาล มีผงนัวนะคะ ถ้าใครทาน ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ มาเรามาเตรียมกันเลยนะคะ เราก็จะหั่นกะหล่ำนะคะ กะหล่ำนี่เราก็นำไปแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ เผื่อเขามี มันก็ต้องมีบ้างแล้วเนาะ ถึงจะซื้อจากที่เขารับรองมาก็จริง แล้วก็ มาแช่น้ำเกลือนะคะเพื่อนๆครึ่งชั่วโมง ของทุกอย่างมันถ้ามันไม่มียามันก็คงจะไม่สวยขนาดนี้หรอกเนาะ แล้วก็หั่นต้นหอม ต้นหอมกับตั้งโอนะคะเพื่อนๆ หั่นรวมกันไปเลยค่ะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาไข่ออกก่อนนะคะ เอาไข่ไว้ใส่ข้างหน้าหน่อยแต่งข้างหน้านะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะเพื่อนๆ ปรุงซีอิ๊วดำลงไปนิดหนึ่งนะคะ เพื่อแต่งสีนะคะ พอค่ะ น้ำตาลอันนี้ต้องหวานหน่อยนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัวครึ่งช้อนชานะคะ น้ำมันหอยจะหมดพอดีเนี่ย เทเอาให้หมดเลย ประมาณช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เส้นลงนะคะ เอาเส้นลงคลุกเคล้าก่อนเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่กะหล่ำลงไปนะคะ ให้เส้นเขาดูดเอา เครื่องปรุงแล้วก็ซีอิ๊ว สีสันก่อนนะคะแล้วก็ใส่ผักค่ะ ถ้าน้ำมันน้อยเราก็เติมใหม่ได้นะคะมันจะไหม้นะคะ ผัดวุ้นเส้น แล้วแต่คนชอบนะคะรสใครรสมัน ทางยายนี่จะผัดออกหวานนิดนึงค่ะเค็มนิดๆเค็มหน่อยๆหวานหน่อยๆค่ะ เราก็จะใส่กะหล่ำปีลงไปนะคะ ทำทานเองไม่ยากค่ะทำง่ายๆเพื่อนๆไม่ต้องมีพิธีรีตองนะคะ แต่อย่าลืมหยอดน้ำนะคะ ถ้าเราลืมหยอดน้ำเส้นเขาจะแข็งนะคะเพื่อนๆ หั่นกะหล่ำไม่ตายตัวนะคะ ใครจะชอบเล็กชอบใหญ่ได้เลยนะคะ กะหล่ำต้องสุกนะคะ ถ้ากะหล่ำไม่สุกจะเหม็นเขียวนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่ ผักลงไปค่ะ ตั้งอูลงไปนะคะ กับต้นหอม แค่นี้เราก็ได้ผัดวุ้นเส้น ใส่ไข่ใส่กะหล่ำปีอย่างอร่อยนะคะ เพื่อนๆลองทำค่ะไม่ยากค่ะ ง่ายๆสบายๆค่ะ เนี่ยเส้นเราก็คีบลงนะคะ เห็นไหมคะเส้น เพราะเราก็ไม่ให้เกาะกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เราจะไม่ชิมในวันนี้นะเพราะเครื่องปรุงเรา ประมาณนี้แหละค่ะ